เบาบับ เพื่อนๆเห็นต้นไม้ที่ในภาพนี้ไหมคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นเบาบับ ไม้อวบน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ต้นไม้อวบน้ำขนาดยักษ์ รูปทรงโดดเด่นปลูกได้ในไทย วันนี้ออมาเจอต้นเบาบับที่ Wisdom Valley อีกแล้วนะคะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็คือ Wisdom Valley นั่นเอง ตอนแรกก็ไม่รู้จักจนมาค้นหาข้อมูล ถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้วก็มาหาข้อมูลให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าต้นไม้ที่เห็นเนี่ยคือต้นอะไร เพราะนานๆทีเราจะได้เจอต้นไม้แปลกตานะคะ ต้นที่เห็นก็คือต้นเบาบับ เป็นพืชที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นสะดุดตาด้วยทรงต้นที่อวบอ้วนและสูงชะลูด จนถือได้ว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อีกทั้งมีอายุได้ยืนยาวนับพันปีเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหน ถิ่นกำเนิดก็คือในทวีปแอฟริกา คาบสมุทรอาหรับเป็นชนิดที่ปลูกเลี้ยงแพร่หลายและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ต้นที่พบในแคว้นลิมโปโปของแอฟริกาใต้มีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นกว่า สิบห้า เมตรนะคะ และเมื่อตรวจวัดอายุโดยวิธีเรดิโอคาร์บอนไนด์พบว่ามีอายุมากถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ปี ส่วนในเมืองไทยที่มีต้นที่ปลูกไว้จนมีขนาดใหญ่ออกดอกติดผลหลายแห่ง เช่นสวนนงนุชพัทยา มีต้นอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีหลายสิบต้น มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ลำต้นใหญ่กว่า สอง เมตร ปลูกโชว์ให้นักท่องเที่ยวชมได้อย่างใกล้ชิด แต่ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ต้นขนาดนี้ออว่าก็ถือว่าใหญ่เนาะ เพราะว่าน่าจะหลายปีแล้ว เบาบับปลูกเลี้ยงง่ายและชอบน้ำ ดินระบายน้ำดีไม่ขังแฉะ โตช้าใช้เวลาหลายปีนะคะ กว่าลำต้นจะอวบอ้วนเป็นโขด มีบางชนิดโตเร็ว และหากเลี้ยงเป็นบอนไซในกระถางก็ใช้เวลาไม่มาก ขยายพันธุ์ได้ทั้งปักชำและตอนกิ่ง ส่วนพันธุ์ใบด่างนิยมนำมาเสียบยอดกับต้นตอ ปัจจุบันติดผลได้ในเมืองไทยแล้วนะคะ ลักษณะทั่วไปของต้นเบาบับ ต้นเบาบับมีผลด้วยนะคะ เป็นฝักแข็งทรงกลมหรือทรงกระบอก มีขนนุ่มปกคลุม ภายในมีเมล็ดเป็นเหลี่ยมและมีขนปุยปกคลุม สำหรับต้นเบาบับที่นิยมปลูกจะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน ก็คือชนิดลำต้นอ้วนและชนิดลำต้นสูง และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของต้นเบาบับที่กำลังได้รับความสนใจคือทุกส่วนของต้นสามารถเอามาใช้ประโยชน์ เป็นยาป้องกันรักษาโรคได้จึงชื่อว่าต้นไม้มหาสมบัติ แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในการควบคุมนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือนำมาเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าออกไปเจอต้นเบาบับแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้นไม้ชนิดนี้สวยงามมากๆ เพราะว่าเป็นต้นที่ลำต้นผิวเรียบเนียนและมีใบ และบางต้นใบร่วง บางต้นมีผลติดสวยงามจริงๆนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนรักต้นไม้เช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เจอกันในทุกๆคลิป คลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆไปรู้จักต้นไม้ชนิดไหนอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ Let's go หนีเที่ยว ช่วงพาเพื่อนๆรู้จักต้นไม้ สวัสดีค่ะ